สวัสดีชาว PaiConcert ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่แอมเสาวลักษณ์และนี่น้อง BenChalatit นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะวันนี้เรามาทำอะไรก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาชมคอนเสิร์ตอ่า HER CONCERT ด้วยกันนะครับ ติดตามข่าวสารสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ที่เพจ
ได้ที่เพจไปดูคอนเสิร์ต โอ้ยไม่ใช่ไปคอนเสิร์ต
ครับ ไปคอนเสิร์ตนะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันใกล้วันคอนเสิร์ตเลยนะครับ ก็ฝากติดตามข่าวสารรวมถึงใครที่สนใจก็ฝากซื้อบัตรด้วยนะครับ
ค่ะ ยี่สิบสอง กันยาค่ะ สองรอบค่ะ
เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจเธอไว้นานเท่านาน
อย่าให้โลกหยุดเรา HER CONCERT เจ็ดดีว่าท้าโลก ยี่สิบสอง กันยายนนี้ จำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์